กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายนนะผมวันนี้ คู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็จะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางเชลซีเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเอเวอร์ตันทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองของคืนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างนะครับผมตอนนี้ทางสิงห์บลูเชลซีลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วสามสิบนัดมีชนะที่สิบสองนัดเสมอแปดและแพ้ไปที่สิบนัดผลิตสกอร์มาได้ที่ห้าสิบห้าประตูและเสียไปที่ห้าสิบสองประตูตอนนี้มีทั้งหมดสี่สิบสี่แต้มอยู่อันดับที่เก้าของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผม ส่วนทางด้านเอเวอร์ตันนะครับผมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดมีชนะอยู่ที่เก้านัดเสมอแปดและแพ้ไปที่สิบสี่นัดผลิตสกอร์มาได้ที่สามสิบสองประตูและเสียไปที่สี่สิบสองประตูตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบห้าแต้มอยู่อันดับที่สิบหกของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน เฮดทูเฮด ที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้เชลซีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมสิบนัดหลังสุดนี้เชลซีสามารถเก็บชนะมาได้แค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับผมผลงานส่วนมากได้ค่อนข้างย่ำแย่เลยนะครับทำยอดก็ค่อนข้างย่ำแย่นะผมเชลซีที่ผ่านมา สิบนัดล่าสุดที่เจอกันนี้เชลซีทำยอดออกมาได้แค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับผม เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเชลซีตอนนี้กันบ้างนะครับสิบนัดล่าสุดของพวกเขา ก็ยังไม่มีแพ้เลยนะผมมีชนะอยู่ที่ห้านัดและเสมออยู่ที่ห้านัดนะครับด้านการทำยอดของทางเชลซีก็ถือว่าอยู่ระดับที่ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะผมห้านัดหลังสุดนี้ก็ทำยอดออกมาได้ถึงสามนัดสิบนัดก็ทำยอดออกมาได้ถึงหกนัดเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางเอเวอร์ตันกันต่อนะผมสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่แค่หนึ่งนัดเสมอห้าและแพ้ไปถึงสี่นัดเลยด้านการทำยอดก็สิบนัดนี้ทำยอดออกมาได้แค่สองนัดเท่านั้นเองนะผมเอเวอร์ตันตอนนี้นี่ เก็บชนะมาได้ค่อนข้างยากนะผมเจอทีมไหนก็ค่อนข้างที่จะแพ้ไปเกือบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการไปเยือนบ้านของทางบรอนมัธ เอ เอฟ ซี ก็แพ้กับทางบรอนมัธไปที่สองต่อหนึ่งประตูนะผม และนัดล่าสุดที่เจอกับทางเบิร์นลีย์ก็สามารถเอาทางเบิร์เอาชนะทางเบิร์นลีย์มาได้แค่หนึ่งต่อศูนย์เท่านั้นเองนะครับผลงานก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมเอเวอร์ตันตอนนี้ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคานะครับ rate ราคาก็มีอยู่สองราคานะผมมีอยู่ที่ทางเชลซีต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกนี่ทางเชลซีจะเป็นน้ำล้นนะผมส่วนทางเอเวอร์ตันนี่ราคาน้ำจะน้อยหน่อยนะครับส่วนถ้าเชลซีต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกนี้ราคาน้ำก็ไม่ได้น้อยเท่าไหร่นะผมราคาน้ำก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะผมค่อนข้างที่จะ ไม่ได้น้อยเกินไปนะผมผลงานของทางเชลซีที่เจอกับทางเอเวอร์ตันก็ไม่ได้ดูดีถึงขั้นจะต่อให้ถึงหนึ่งลูกได้นะครับ สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งมองว่าราคาน้ำที่เชลซีต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกนี้ น่าเล่นมากกว่าที่ต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกนะผมสำหรับนัดนี้แล้ว ทางบอลยืนหนึ่งก็ให้ไปที่ทางเชลซีต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับสำหรับคู่ที่สองที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็จะเป็นศึกของทางลาลีกาสเปนนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางโอชาชูน่าเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางบาเลนเซียทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองของคืนนี้นะครับเราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกของลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับผม ตอนนี้ทางโอชาชูน่านะครับลงเล่นไปแล้วสามสิบนัดมีชนะที่สิบเอ็ดนัดเสมอหกและแพ้ไปที่สิบสามนัด ผลิตสกอร์มาได้ที่สามสิบหกประตูและเสียไปที่สี่สิบสามประตูตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบเก้าแต้มอยู่อันดับที่เก้าของตาราง ส่วนทางด้านบาเลนเซียนะผมลงเล่นไปแล้วสามสิบนัดเท่ากันมีชนะที่สิบสองนัดเสมอแปดและแพ้ไปที่สิบนัดผลิตสกอร์มาได้ที่สามสิบสามประตูและเสียไปที่สามสิบสองประตูตอนนี้มีทั้งหมดสี่สิบสี่แต้มอยู่อันดับที่เจ็ดของตาราง ส่วนทางด้านผลงานที่ที่เจอกันนี้ทางเจ้าบ้านจะดู drop กว่านิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับทางเจ้าบ้านนี้สามารถเอาชนะไปได้ที่สี่นัดเสมอหนึ่งและทางบาเลนเซียสามารถเอาชนะไปได้แค่ห้านัดห่างกันแค่ หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับผม และด้านการทำยอดก็ออกไปที่กลางๆนะผมสิบนัดหลังสุดนี้เอาไปทีมละห้านัดนะครับ เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานส่วนตัวของทางโอชาชูนาตอนนี้กันบ้างนะผมสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่สี่นัดเสมอสอง และแพ้ไปที่สี่นัดนะครับและด้านการทำยอดของทางโอชาชูนาถือว่า ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวสิบนัดนี้พวกเขาสามารถทำยอดออกมาได้ถึงเจ็ดนัดเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามาดูกันที่ช่วงหลังๆนี้พวกเขาก็ มีเสียยอดให้กับทางคิโลนานะผมแพ้กับทางคิโลนาไปที่สองต่อศูนย์ประตูแล้วก็ ยังมีไปพลาดท่าแพ้กับทางเรอัลมาดริดไปที่สองต่อสี่ประตูนะผมแพ้กับสองทีมใหญ่หัวตารางนะครับ ส่วนที่เหลือก็ค่อนข้างที่จะเจ็บเก็บชนะมาได้ค่อนข้างเยอะนะผมโอซาซูน่าตอนนี้นี่ ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดูดีเลยทีเดียวนะครับ เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานส่วนตัวของทางบาเลนเซียกันบ้างนะผมสิบนัดล่าสุดของพวกเขานี่ ผลงานก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมมีชนะอยู่ที่สี่นัดเสมอสามและแพ้ไปที่สามนัดนะครับ ก็ถ้าเรามาดูกันที่หกนัดหลังสุดตอนนี้นี่มีหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะผมมีหลุดแพ้กับทางเบียเรียส ไปที่หนึ่งต่อศูนย์ประตูเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นก็เจอกับทางเรอัลมาดริดก็เสมอกับทางเรอัลมาดริดด้วยนะผม ก็บาเลนเซียก็ทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดูดีนะผมแต่ว่าด้านการทำยอดนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สิบนัดนี่ทำยอดออกมาได้ที่ห้านัดก็เสียยอดไปที่ห้านัดเหมือนกันนะครับผม เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะผมเรทราคาโตะให้ไปที่ทางโอซาซูน่าต่อให้อยู่ที่ควบลูกเท่านั้นเอง โอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่สองลูก สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วโอกาสเสมอค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมและ ทางโอซาซูน่าตอนนี้นี่ทำผลงานออกมาได้ดูดีอย่างต่อเนื่องก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบอยู่เหมือนกันนะผม แต่ถ้าความคิดเห็นของทางบอลยืนหนึ่งแล้วค่อนข้างที่จะสวนทางกับคนส่วนมากอยู่นะครับเพราะว่าทางบอลยืนหนึ่งค่อนข้างที่จะมองไปทางทีมเยือนมากมากกว่านะผมค่อนข้างที่จะไว้ใจกับทางบาเลนเซียมากกว่านะสำหรับนัดนี้แล้ว ทางบอลยืนหนึ่งก็ขอให้ไปทางบาเลนเซียนะผมไว้ใจทางบาเลนเซียนะครับในเรทราคาที่ โดนต่อให้อยู่ที่ควบลูกเราไปดูกันต่อคู่ที่สามนะผมก็จะเป็นศึกของทางเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางอตาลันตาเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเวโรนานะผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางอตาลันตาลงเล่นในทาง เซเรียอาอิตาลีไปแล้วสามสิบนัดมีชนะที่สิบห้านัดเสมอห้าและแพ้ไปที่สิบนัดเพชรสกอร์มาได้ที่ห้าสิบห้าประตู และเสียไปที่สามสิบสี่ประตูตอนนี้มีทั้งหมดห้าสิบแต้มอยู่อันดับที่หกของตาราง ส่วนทางด้านเวโรนานะผมลงเล่นในทางเซเรียอาอิตาลีไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดเยอะกว่าหนึ่งนัดนะครับเก็บชนะมาได้ที่หกนัดเสมอเก้าและแพ้ไปที่สิบหกนัดนะครับผมผลิตสกอร์มาได้แค่ยี่สิบแปดประตูและเสียไปที่สี่สิบสองประตูตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน head to head ที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้ก็จะเป็นทางอตาลันตานะครับผมที่ สามารถทำผลงานออกไปได้ดูดีกว่าทางอตาลันตาสามารถเก็บชนะไปได้ถึงเจ็ดนัดเสมอกันอยู่หนึ่งนัดนะครับผมและด้านการทำยอดที่เจอกันมาก็หกนัดหลังสุดตอนนี้นี่ทางเวโรนานี่สามารถทำยอดไปได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอตาลันตากันบ้างสิบนัดล่าสุดของพวกเขาผลงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมสามารถเก็บชนะมาได้ที่สามนัดเสมอสามและแพ้ไปที่สี่นัด แต่ว่าด้านการทำยอดของทางอตาลันตาก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะผมสิบนัดหลังสุดนี้ก็ทำยอดออกมาได้ถึงหกนัด และผลงานที่น่าสนใจของทางอตาลันตาตอนนี้ก็คือนัดล่าสุดนี้ในศึกของทาง อ่า ยู อี แอล นะผมทางอตาลันตานี้บุกไปอัดทางลิเวอร์พูลถึงบ้านไปที่สามต่อศูนย์ประตูเลยนะผมก็เป็นผลงานที่ไม่คาดไม่ฝันเหมือนกันนะครับผมทางทางที่ลิเวอร์พูลต่อไปถึงหนึ่งลูกควบเลยนะผมแต่โดนอัดคาบ้านไปถึงศูนย์ต่อสามประตูสำหรับนัดนี้ก็ ทำให้ผมแปลกใจอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับผลงานของทางอตาลันตาตอนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางเวโรนากันบ้างนะผมสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่แค่สองนัดเท่านั้นเองเสมอสี่และแพ้ไปที่สี่นัด ด้านการทำยอดของทางเวโรนาก็ถือว่า พอๆกับทางอตาลันตาเหมือนกันนะผมสิบนัดก็ทำยอดออกมาได้ที่หกนัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะผมเรทราคาอยู่ที่ทางอตาลันตาต่อให้อยู่ถึงหนึ่งลูกควบ over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะผม สำหรับผลงานของทางอตาลันตาเอาจริงๆแล้วไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่ว่า นัดล่าสุดที่ไปเยือนบ้านลิเวอร์พูลทำผลงานออกมาได้ขนาดนี้ทางอตาลันตาก็ คาดว่าน่าจะมีแรงใจที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งขอวัดใจไปที่แรงใจของทางอตาลันตานะครับผมก็ให้ไปที่ทางอตาลันตาในเรทราคาที่อตาลันตาต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกควบ
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ